ขอนอบน้อมที่เสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่แปดร้อยเก้าสิบ ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ อันนี้เราร่วมกันศึกษาในอกุศลกรรมบถสิบนะคะ ซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วในกายกรรมสาม ขณะนี้ก็ถึงวจีกรรมสี่ ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย คือสัมผัปปลาปะ สัมผัปปลาปะนี้แยกได้สองบทค่ะ คือสัมผัส กับปลาปะ สัมผัสแปลว่า การทำลายประโยชน์และความสุข ปลาปะ แปลว่า การกล่าว เมื่อรวมกันแล้วเป็นสัมผัปปลาปะ แปลว่าการกล่าววาจาที่ทำลายประโยชน์และความสุข แสดงวัจนถะว่า สังหิตะสุขัง พลติ วินาเสตีติ สัมผัง วาจาอันใด ย่อมทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆเสีย ฉะนั้นวาจานั้นชื่อว่าสัมภะ การกล่าววาจาที่เป็นสัมผัปปลาปะนั้น หมายถึงการกล่าวเรื่องราวเหลวไหล ไม่เป็นสาระ ดังเช่น เล่าเรื่องหนัง เรื่องโขนละคร หรือพูดจาตลกขบขันต่างๆ หรือผู้แสดงหนังโขนละคร นักประพันธ์ที่เขียนเรื่องอ่านเล่นต่างๆเหล่านี้ จัดเป็นสัมผัปปลาปะทั้งสิ้น เพราะทำให้ผู้ฟังผู้อ่านไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างใด เพียงแต่ทำให้เพลิดเพลินไปชั่วคราวเท่านั้น กับทั้งทำให้เสียประโยชน์ที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ ที่ได้แล้วก็เสียไป องค์ธรรมของสัมผัปปลาปะนี้ได้แก่อกุศลเจตนาที่เป็นเหตุแห่งการกล่าวสัมผัปปลาปะ สำหรับถ้อยคำที่กล่าวขึ้นนั้นเป็นผล แต่ที่ยกเอาคำว่าสัมผัปปลาปะที่เป็นชื่อของเจตนา มาใช้เรียกเป็นชื่อนั้น เป็นการเรียกชื่อโดยการณูปจารนัย คือเรียกชื่อที่ใกล้เคียงกับเหตุ องค์แห่งสัมผัปปลาปะมีสอง หนึ่ง นิรัตถกถาปุรักขาโร ตั้งกล่าววาจาที่ไม่มีประโยชน์ สอง กัทนัง กล่าววาจาที่ไม่มีประโยชน์ ดังที่มีคาถาแสดงว่า สัมผัสสะนิรัตถกถา ปุรตากัทนังดเว ปะเรนะคหิเตเยวะ โหติกัมมะปะโถนะโน องค์ทั้งสองของสัมผัปปลาปะนั้น คือตั้งใจกล่าววาจาที่ไม่มีประโยชน์อย่างหนึ่ง กล่าววาจานั้นขึ้นอย่างหนึ่ง เมื่อผู้ฟังหรือผู้อ่านเชื่อคำกล่าวนั้นแล้ว ก็ย่อมสำเร็จเป็นกรรมบท ถ้าผู้ฟังหรือผู้กล่าวนั้นไม่เชื่อตามคำกล่าวนั้น ก็ไม่สำเร็จเป็นกรรมบท เพียงแต่เป็นสัมผัปปลาปะเท่านั้น อธิบายว่าในคาถาที่กล่าวว่านิรัตถกถาปุรักขาโรนั้น หมายความว่าเรื่องราวที่ไม่มีความจริง แต่ผู้กล่าวหรือผู้ประพันธ์นั้นได้ตั้งใจแต่งเรื่องราวนั้นขึ้น เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านนั้นหลงเชื่อติดใจในคำพูดของตน เป็นการทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเสียประโยชน์แก่ผู้ฟังหรือผู้อ่าน เช่นนี้แล้ว คำกล่าวของผู้นั้นก็จัดเป็นสัมผัปปลาปะ แต่แม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่จริงก็ตาม ผู้กล่าวหรือผู้ประพันธ์มุ่งหมายยกขึ้นเป็นข้ออุปมา ประกอบการสอนการแสดง หรือการประพันธ์เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย เช่นนี้แล้ว ถ้อยคำของผู้นั้นก็ไม่จัดเป็นสัมผัปปลาปะ ถ้าเรื่องที่กล่าวนั้นเป็นความจริง แต่ผู้ฟังหรือผู้อ่านไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างใด เช่นนี้ก็เท่ากับว่าผู้กล่าวนั้นเล่าข่าวหรือเขียนข่าวให้ฟัง และคำกล่าวของผู้นั้นก็ไม่จัดเป็นสัมผัปปลาปะ เราก็คงได้ยินเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ในยุคใหม่นั้นเนี่ยมีการจ่ายค่าตั๋วกันแพงๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น เราเมื่อศึกษาแล้วก็คงจะพยายามออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ แม้แต่พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสกับท่านพระราหุลในเรื่องราวเหล่านี้ ตอนที่เป็นพระกุมาร เป็นสามเณรน้อยอยู่เลยนะคะ ผู้ที่พูดสนุกสนานเฮฮา กล่าวเรื่องเหลวไหลไม่เป็นความจริง ที่เป็นสัมปัปปลาปะนี้ จะจัดว่าเป็นมุสาวาทด้วยหรือไม่ ข้อนี้แก้ว่าไม่จัดเป็นมุสาวาท เพราะผู้พูดไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมุสา เป็นพูดเพ้อเจ้อไปเท่านั้น แต่ถ้ามีความตั้งใจจะมุสาประกอบอยู่แล้ว และผู้ฟังก็หลงเชื่อด้วย จึงจัดว่าเป็นมุสาวาท คำพูดที่จัดเข้าในนิรัตถกถา คือคำพูดที่ไม่มีประโยชน์หาสาระไม่ได้ มีอยู่ สามสิบสอง ที่เรียกว่าดิรัจฉานกถานั้นเอง ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในสามัญญผลสูตรแห่งศีลขันธวรรคพระบาลี หนึ่ง ราชกถา พูดเรื่องต่างที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ตลอดจนถึงพระญาติพระวงศ์ สอง โจรกถา พูดเรื่องโจรต่างๆ สาม มหามัตตกถา พูดเรื่องอำมาตย์ราชมาตย์ที่เป็นคณะรัฐบาล สี่ เสนากถา พูดเรื่องทหารตำรวจ ห้า พยกถา พูดเรื่องภัยต่างๆ หก ยุทธกถา พูดเรื่องยุทธศาสตร์ เจ็ด อนนกถา พูดเรื่องอาหารต่างๆ มีข้าวและกับเป็นต้น แปด ปานกถา พูดเรื่องเครื่องดื่มต่างๆ เก้า วัฏกถา พูดเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ สิบ สยนกถา พูดเรื่องที่นอน สิบเอ็ด มาลากถา พูดเรื่องดอกไม้ต่างๆ สิบสอง คันธกถา พูดเรื่องกลิ่นหอมต่างๆ สิบสาม ญาติกถา พูดเรื่องวงญาติ สิบสี่ ญาณกถา พูดเรื่องยานพาหนะต่างๆ สิบห้า คามกถา พูดเรื่องหมู่บ้านต่างๆ สิบหก นิคมกถา พูดเรื่องนิคมต่างๆ สิบเจ็ด คารกถา พูดเรื่องจังหวัดต่างๆ สิบแปด ชนะปทกถา พูดเรื่องชนบทต่างๆ สิบเก้า อิทธิกถา พูดเรื่องหญิง ยี่สิบ ปุริสกถา พูดเรื่องชาย ยี่สิบเอ็ด กุมารกถา พูดเรื่องชายหนุ่ม ยี่สิบสอง กุมารีกถา พูดเรื่องหญิงสาว ยี่สิบสาม สุรกถา พูดเรื่องความกล้า ยี่สิบสี่ วิสิกขากถา พูดเรื่องถนนหนทางต่างๆ ยี่สิบห้า กุมพัฒฐานกาถา พูดเรื่องท่าน้ำต่างๆ ยี่สิบหก ปุปเปตกถา พูดเรื่องญาติที่ล่วงหลับไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นานัตตกถา พูดเรื่องราวร้อยแปด ยี่สิบแปด โลกะขายิกา พูดเรื่องโลกและผู้สร้าง ยี่สิบเก้า สมุททักขายิกา พูดเรื่องมหาสมุทรและผู้สร้างมหาสมุทร สามสิบ อิติวภาภวกถา พูดเรื่องความจริงและความเสื่อมต่างๆ สามสิบเอ็ด อรัญญกถา พูดเรื่องป่าต่างๆ สามสิบสอง ปัปพตกถา พูดเรื่องภูเขาต่างๆ คำพูดที่ไม่มีประโยชน์หาสาระไม่ได้ เรียกว่าสัมผัปปลาปะเหล่านี้ โดยมากปรากฏแก่พวกที่เล่นมหรสพต่างๆ มีหนังละครเป็นต้น และผู้ที่เป็นนักประพันธ์ เรื่องอ่านเล่นต่างๆที่ไม่มีคติธรรมแต่อย่างใดเลย และถ้ากล่าวตามพุทธภาษิตในสลายตนะสังยุตพระบาลี บุคคลจำพวกนี้เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปบังเกิดในปหาสานิระ ที่เป็นส่วนหนึ่งของอวีจีมหานรก ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอบรมแก่สาวกทั้งหลายอยู่เสมอว่า ทวินังโวภิกขเว สันนิปติตานัง ดวายัง กรณียัง ธัมมีวากถา ตุนหีภาโววา ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเมื่อได้มีการพบระหว่างสององค์แล้ว การงานที่ควรประพฤตินั้นมีสองอย่าง คือกล่าวถ้อยคำที่เกี่ยวกับธรรมะ หรือมิฉะนั้นก็นิ่งเฉยเสีย ในองค์ที่สองที่กล่าวกัตถนังนั้น แสดงถึงประโยคะ ซึ่งหมายถึงวจีประโยคะอย่างเดียว แต่ถ้าใช้เขียนถ้อยคำเหล่านั้น ก็เป็นกายประโยคะก็ได้ แต่การกล่าวสัมผัปปลาปะนี้ย่อมเกิดทางวจีทวารเป็นส่วนมาก ฉะนั้นท่านอรรถกถาจารย์จึงแสดงองค์ที่สองว่ากัตถนังคือกล่าววาจาขึ้น และถ้าจะสรุปประโยคะในสัมผัปปลาปะนี้แล้วก็ได้ประโยคะสอง คือวจีประโยคะและกายประโยคะ เมื่อเราฟังแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้เราได้ทำบ้างหรือไม่ การกล่าวในเรื่องเหล่านั้นเพื่อความเพลิน เพื่อหัวเราะกันเล่น ซึ่งในยุคอดีตนั้นเราก็คงเคยทำกันมานะคะ แต่ในขณะนี้เมื่อศึกษาแล้วเราก็คงระมัดระวังมากขึ้น เราก็ลองมาศึกษาในพระสูตรนะคะ สังยุตตนิกายสลายตนวรรคในตาลปุตตสูตร ข้อสามร้อยห้าสิบสี่ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำ ชื่อตาลบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินคำของพวกนักฟ้อนรำ ผู้เคยเป็นอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆ กล่าวว่านักฟ้อนรำคนใดทำให้ประชาชนหัวเราะรื่นเริง ด้วยคำจริงบ้างเท็จบ้าง กลางโรงละคร กลางงานมหรสพ นักฟ้อนรำคนนั้นหลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทวดา ชื่อปหาสะ ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อย่าเลย ผู้ใหญ่บ้าน จงพักปัญหาข้อนี้ไว้ อย่าถามเราเลย แม้ครั้งที่สอง ผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำชื่อตาลบุตร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินคำของนักฟ้อนรำ ผู้เคยเป็นอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆ กล่าวว่านักฟ้อนรำคนใดทำให้ประชาชนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้าง เท็จบ้าง กลางโรงละคร กลางงานมหรสพ นักฟ้อนรำคนนั้นหลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทวดา ชื่อปหาสะ ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อย่าเลย ผู้ใหญ่บ้านจงพักปัญหาข้อนี้ไว้ อย่าถามเราเลย แม้ครั้งที่สาม ผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำชื่อตาลบุตร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินคำของพวกนักฟ้อนรำผู้เคยเป็นอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆ กล่าวว่านักฟ้อนรำคนใดทำให้ประชาชนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างเท็จบ้าง กลางโรงละคร กลางงานมหรสพ นักฟ้อนรำคนนั้นหลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทวดา ชื่อปหาสะ ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าผู้ใหญ่บ้านเราได้ห้ามท่านแล้วว่าอย่าเลยจงพักปัญหาข้อนี้ไว้อย่าถามเราเลยแต่เอาเถิดเราจะตอบแก่ท่านเมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายไม่ปราศจากราคะถูกเครื่องผูกคือราคะผูกไว้นักฟ้อนรำย่อมรวบรวมธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเข้าไปกลางโรงละครกลางงานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นโดยประมาณยิ่งเมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายไม่ปราศจากโทสะถูกเครื่องผูกคือโทสะผูกไว้นักฟ้อนรำย่อมรวบรวมธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความโกรธเข้าไปกลางโรงละครกลางมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นโดยประมาณยิ่งเมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายไม่ปราศจากโมหะถูกเครื่องผูกคือโมหะผูกไว้นักฟ้อนรำย่อมรวบรวมธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความหลงเข้าไปกลางโรงละครกลางงานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นโดยประมาณยิ่งนักฟ้อนรำนั้นตนเองก็มัวเมาประมาททั้งทำให้ผู้อื่นมัวเมาประมาทด้วยหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในนรกชื่อปหาสะแต่ถ้าเขามีความเห็นว่านักฟ้อนรำคนใดทำให้ประชาชนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างเท็จบ้างกลางโรงละครกลางงานมหรสพนักฟ้อนรำคนนั้นหลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชื่อปหาสะความเห็นของเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดและผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานทุกคนนั้นรักตนเองปรารถนาดีต่อตนเองแต่เมื่อได้คบปาปมิตรย่อมไม่ใช่ทางที่จะนำไปสู่ความสุขความเจริญเลยค่ะดังที่นักฟ้อนรำท่านนี้เมื่อคบครูบาอาจารย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นจึงนำมาซึ่งความเสียหายใหญ่หลวงนะคะแต่เพราะเหตุบุญเก่าที่ท่านมีอย่างอลังกาละจึงได้มีโอกาสมาฟังธรรมนะคะส่วนบุคคลใดที่กล่าวเรื่องการฟ้อนรำทำให้ผู้อื่นเพลิดเพลินทั้งที่แต่ก่อนเขาก็มีราคะโทสะโมหะอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเป็นผู้มีราคะโทสะและโมหะมากขึ้นกล่าวว่าเป็นเหตุแห่งการไปสู่เทวโลกนั้นเนี่ย ย่อมเป็นผู้มีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งมีทางไปอย่างใดอย่างหนึ่งในสองทางเท่านั้นคือนรกและเดรัจฉานค่ะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำชื่อตาลบุตรได้ร้องไห้น้ำตาไหลพราก พระผู้มีพระภาคตรัสว่าผู้ใหญ่บ้านเราได้ห้ามท่านแล้วว่าอย่าเลยจงพักปัญหาข้อนี้ไว้อย่าถามเราเลยผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มิได้ร้องไห้เพราะพระองค์ตรัสอย่างนั้นกับข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์ถูกพวกนักฟ้อนรำผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆหลอกลวงให้หลงมานานว่านักฟ้อนรำคนใดทำให้ประชาชนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างเท็จบ้างกลางโรงละครกลางงานมหรสพนักฟ้อนรำคนนั้นหลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาชื่อปหาสะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนักข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคผู้ใหญ่บ้านนักฟ้อนรำชื่อตาลปุตรได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคและท่านตาลบุตรอุปสมบทได้ไม่นานก็หลีกออกไปอยู่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่และอื่นๆอันหนึ่งท่านตาลปุตรได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายตาลปุตตสูตรที่สองจบชาติสุดท้ายของบุคคลผู้สั่งสมบุญมาอย่างประณีตค่ะก็ยังระหกระเหินไปทำเหตุด้วยเหตุเก่าของตนเองทั้งสิ้นนะคะไม่ได้มีใครเป็นผู้สร้างเหตุให้กับเราทั้งหลายด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อเราได้ศึกษาเรื่องพระสัทธรรมต่างๆก็พยายามขวนขวายศึกษาหาทิศทางที่จะออกจากวัฏทุกข์เห็นภัยในสังสารวัฏว่าการอยู่ยาวนานเพียงไรมีแต่ทุกข์และมีเหตุแห่งการสร้างบาปอกุศลโดยแม้การอยู่ใน สำมโนครัวว่าอยู่ในพุทธศาสนา แต่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรม เนื่องจากว่าทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐินั้นมีอยู่ในกระแสขันธ์ของปุถุชนอยู่แล้วใช่ไหมคะ จึงเป็นเหตุแห่งบาปนานาประการ ทั้งทางกายวาจาและทางใจที่หยาบกระด้างค่ะ ก็ขอเราทั้งหลายได้เห็นประโยชน์ของการเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรม เพื่อดับวัฏภัยกันนะคะ ชีวิตนี้เร่าร้อนเดือดร้อนนัก ซึ่งขณะนี้เราก็เห็นแล้วภัยรอบด้านกำลังหมุนไปหมุนมา แม้สงครามที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดก็เกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทนั้นก็คงไม่มีอะไรมากกว่าโลภะโทสะและโมหะ ซึ่งเป็นมูลเหตุและเป็นรากเหง้าของสังสารวัฏที่จะหมุนต่อๆไปค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ